สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านทรัพย์วัฒนะนะคะทำเลแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 17 ค่ะ ใกล้กับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเลยนะคะ หลังนี้ 18 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเลยนะคะ อันนี้ในส่วนของลานจอดรถจะเป็นทรายล้างค่ะทำขึ้นใหม่ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นจุดติดปั๊มน้ำแท้งน้ำนะคะ ตกแต่งสไตล์มินิมอลค่ะ จะใช้สีอ่อนแล้วก็สีน้ำตาลอ่อนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเลยนะคะ จุดนี้จะเป็นในส่วนของพักผ่อนค่ะ เป็นโถงด้านล่าง จุดรวมของคนในบ้าน ฝ้าสูงมากเลยค่ะหลังนี้ ด้านซ้ายสังเกตนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะ ห้องน้ำข้างล่างจะอยู่ด้านหลังนะคะ จะมีกำแพงบังไว้ เคาน์เตอร์ครัวค่ะ อันนี้ห้องน้ำข้างล่างนะคะ จะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ มี shower ด้วย เคาน์เตอร์ครัวทำให้ใหม่นะคะ ปูกระเบื้องจรดฝ้าค่ะ เพื่อการทำความสะอาดได้ง่าย ด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของลานซักล้างนะคะ ปูกระเบื้องแล้วก็มีช่องแสงให้ค่ะ หลังนี้ราคาเบาๆนะคะ เพียง 2,390,000 บาทเท่านั้นค่ะ ต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของเลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนกันค่ะ ตัวบันไดนะคะ เป็นบันไดสีบีจค่ะ สีบีจก็จะเป็นสีไม้อ่อนๆ ให้ความสะอาดแล้วก็โปร่ง ดูกว้างค่ะ รับกับตัวพื้นลามิเนตด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีบีจเช่นกันค่ะ ด้านบนเป็น2ห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าห้องนอนด้านหน้ากันค่ะ สังเกตว่าจะตกแต่งเป็นสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลอ่อนนะคะ เพื่อให้ดูกว้างแล้วก็โปร่งค่ะ อันนี้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์แบบไหนก็ได้นะคะ ลูกค้าสามารถตกแต่งได้ตามความต้องการได้เลย อันนี้ห้องน้ำด้านบนค่ะ ห้องน้ำรวมเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่เช่นกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนด้านหลังกันค่ะ อันนี้ห้องนอนด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลย
สำหรับใครที่สนใจสามารถนัดชมกับแอนได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ